สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทิพย์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ เช่นเคยเลยค่ะ วันนี้ทิพย์จะพาทุกคนมาดูบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เลยค่ะ เป็นบ้านผลงานของบริษัท ที ที Design นะคะ เป็นผลงานของเราค่ะ แล้วก็ หลายคนก็จะถามมาว่าบริษัท ที ที Design รับก่อสร้างบ้านที่พื้นที่ไหนบ้างนะคะ ปัจจุบันเรารับอยู่ที่ จังหวัดอุดรธานี แล้วก็จังหวัดหนองคาย หนองบัวลำพู แล้วก็รับสกลนครด้วยนะคะ ก็คือจะถึงแค่เขตสว่างแดนดินค่ะ แล้วก็รับบึงกาฬนะคะ โซนปากคาด แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ เรามีข่าวดีนะคะ ก็คือช่วงปีใหม่เราจะรับที่ขอนแก่นด้วยนะคะ ปีใหม่ปีหน้า ตอนนี้เราขยายเขตเพิ่มแล้ว แล้วก็บ้านที่อยู่ด้านหลังน้องทิพย์หลังนี้นะคะ ราคาก่อสร้างอยู่ที่สามล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นราคาจริงที่เราเซ็นสัญญากับเจ้าของบ้านเลย แล้วก็ระยะเวลาก่อสร้างในสัญญาเราลงไว้หนึ่งปีนะคะ แต่ว่าหลังนี้เราสร้างจริงสิบเดือนค่ะ ตอนนี้บ้านก็สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งมอบแล้ว วันนี้น้องทิพย์ก็มาส่งมอบบ้านลูกค้านะคะ ตามมาดูข้างในเลย ว่าจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านขวัญใจมหาชนนะคะ ก็คือ อ่าเป็นบ้านที่ทำให้บริษัทเราอ่ามียอดคลิปอ่าวิวเยอะมากๆเลย แล้วก็มีการปรับฟังก์ชันขยาย มีการปรับแบบนิดหน่อยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตรค่ะ มีฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ตามเข้ามาดูในบ้านเลยแล้วก็ประตูที่ทุกคนเห็นอยู่เนี้ยจะเป็นประตูไม้สักนะคะ ตัวนี้เจ้าของบ้านสั่งซื้อแล้วก็สั่งผลิตเองค่ะ ไม่รวมในราคาบ้านนะคะ แต่ว่าทางน้องทิพย์ก็มีการคืนให้ในส่วนของประตูให้เจ้าของบ้านเรียบร้อยค่ะ เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาที่โถงห้องรับแขกนะคะ เราก็จะเจอกับโถงแบบใหญ่แบบ open plan เลยค่ะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยก็จะได้หน้าต่างชุดใหญ่นะคะ เชื่อมออกไปหลังบ้านนะคะ ทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็จะได้งานฝ้าด้วยฝ้าหลุมหนึ่ง step ซ่อนไฟนะคะ ตัวนี้ทาง ที ที ก็แถมมาให้นะคะหนึ่ง step ซ่อนไฟ อันนี้เจ้าของบ้านเลือกไฟสี warm นะคะ ส่วนไฟสีต่างๆ เจ้าของบ้านก็เลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ไฟแบบไหน แล้วก็ทาง ที ที ก็มีติดไฟระย้ามาให้เรียบร้อย แล้วก็มีแอร์สี่ทิศทางที่เจ้าของบ้านติดเพิ่มนะคะ ไม่รวมในราคาบ้านค่ะ แล้วก็ส่วนที่เพิ่มพิเศษเลย ก็คือจะเป็นรางซ่อนผ้าม่านนะคะ น้องทิพย์ก็คือทำเป็นหลุมซ่อนผ้าม่านไว้ให้ที่หน้าต่างทุกช่องทุกบานเลยนะคะ อันนี้เพื่อความสวยงามให้ม่านเราดูเรียบร้อยนะคะ ดูแบบหรูหราขึ้น ส่วนโถงชั้นหนึ่งนะคะ ตัวพื้นชั้นหนึ่ง ตัวนี้เจ้าของบ้านเลือกปูเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ คูณหกสิบ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ที่แบบ ขยายเพิ่มขึ้นจากแบบเดิมบ้านมหาชนของเราก็จะไม่มีส่วนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่มันเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าจากแบบบ้านขวัญใจมหาชนพื้นที่เราจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร อันนี้เราก็บวกเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นส่วนนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจากแบบมาตรฐานของบริษัทนะคะ ก็จะได้หน้าต่างบานกระทุ้งสามใหญ่สามบานใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ฝั่งด้านนี้อีกสองบานนะคะ แล้วก็มีเพิ่มฝ้าหลุมสเต็ปซ่อนไฟให้ ส่วนงานฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ตามมาเลย อันนี้เจ้าของบ้านก็เลือกเป็นไม้สักนะคะ เป็นไม้สักกระจก ห้องครัวก็มีขนาดพอดีเลยค่ะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ส่วนครัวเจ้าของบ้านเลือกใช้เป็นท็อปกระเบื้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานกระเบื้องแล้วก็มีการเจียมนนะคะทำให้มี คล้ายหินค่ะ กับคล้ายกับหินอ่อนนะคะ แต่ว่าก็ทนทานแข็งแรงเหมือนกัน แต่ว่าราคาจะ safe กว่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น hood ดูดควันเจ้าของบ้านก็เลือกแบรนด์ได้เลย เตาแก๊สนะคะ แล้วก็ตัวบานซิงค์เจ้าของบ้านก็เลือกแบรนด์เองเลือกสีเองเลยว่าอยากได้แบบไหน ทางของน้องทิพย์เราก็จะมีงบประมาณมาให้เจ้าของบ้านเลือก แล้วก็เราก็จะพาไปดีไซน์ออกแบบนะคะ ว่าชอบแบบไหน อันนี้เจ้าของบ้านก็ใส่แก๊สไว้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ ลิ้นชัก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ค่ะ แล้วก็ส่วนตู้แขวน อันนี้ทางทีทีเราไม่ได้แถมให้นะคะ แต่เจ้าของบ้านก็เลือกออกแบบเลือกดีไซน์มาได้เลย ทางทีทีก็ติดตั้งให้ค่ะ อันนี้เพิ่มมาจากราคาปกติค่ะ ส่วนฝั่งด้านหลังก็จะเป็นประตูออกครัวที่ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์เก้าสิบคูณสองร้อยค่ะ ประตู ประตูกันน้ำสำหรับภายนอกนะคะ ด้านนอกก็จะเชื่อมต่อออกไปด้านหลังบ้านตรงนี้ค่ะ ก็จะมีก๊อกน้ำให้แล้วก็มีปลั๊กมาให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนพื้นอ่าคอนกรีตนะคะ ตัวเนี้ยพื้นอ่าสแตมป์คอนกรีตก็เทไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เจ้าของบ้านก็เทไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ เราไปดูโซนห้องนอนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะพาทุกคนไปดูโซนของส่วนของห้องนอนนะคะ เราจะแบ่งสัดส่วนชัดเจนนะคะ ฝั่งด้านนั้นทำกิจกรรมครอบครัว ฝั่งด้านนี้ก็จะได้ให้ความเป็นส่วนตัวนะคะ จะเป็นโซนของห้องนอน โอเค อันนี้จะเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งจะมีห้องนอนสองห้องค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้สวยมากๆเลยค่ะ เจ้าของบ้านเลือกหลุมเลือกแบบฝ้าเองนะคะ ทางทีทีเราก็จะมีแบบฝ้าให้เจ้าของบ้านเลือกหรือจะเลือกออกแบบใหม่ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เจ้าของบ้านก็เพิ่มเติมฝ้าหลุมสเต็ปซ่อนไฟมาด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยห้องนี้เป็นห้องนอนด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะได้กระจกบานใหญ่ชุดนี้เลยค่ะ บานเลื่อนนะคะ ลองที่เปิดให้ทุกคนดู โอเค ใหญ่มากเลย แล้วก็หน้าต่างของเราก็มาตรฐานแข็งแรงนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้ง ห้องนอนห้องนี้นะคะ สามารถที่จะวางเตียงไซส์ห้า ห้าฟุตได้ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าโต๊ะไว้สำหรับนั่งเขียนหนังสือเล็กๆได้นะคะ ส่วนประตูเจ้าของบ้านก็เลือกไซส์ใหญ่ไซส์เก้าสิบนะคะ นี่เป็นประตูแล้วก็มีติดกันกระแทก แล้วก็ลูกบิดเจ้าของบ้านก็เลือกได้เลย ห้องนี้เจ้าของบ้านก็ติดตั้งแอร์เรียบร้อยค่ะ เรามาดูห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ พอเราเปิดประตูมาปุ๊บเราก็จะเจอห้องน้ำเลย โอเค ห้องน้ำชั้นหนึ่งก็จะใช้รวมกันภายในบ้านนะคะ ห้องนี้เจ้าของบ้านเลือกสไตล์ก็คือสไตล์ของทีทีเลย ก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้ห้องสีขาวค่ะ ทางทีก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นหลุมสำหรับวางของค่ะ อันนี้เราก็ซ่อนไฟมาให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนสุขภัณฑ์ต่างๆ เจ้าของบ้านเลือกใช้เป็นของ American Standard นะคะ ทั้งหมดเลย ทั้งตัว rain shower ชุดนี้ โถสุขภัณฑ์ แล้วก็อ่างเฟิร์ตัวนี้นะคะ เจ้าของบ้านเลือกเป็นชุดอเมริกัน ก็คือจะเป็นไว้สำหรับเก็บของได้แล้วก็ใช้งานได้ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งก็จะเป็นติดกับโซนหลังบ้านนะคะ โซนด้านนี้ก็จะเย็นสบายหน่อย แต่ว่าห้องนี้ก็เป็นฝ้าแบบเรียบค่ะ ใส่ดาวไลท์มาให้เจ้าของบ้านก็มีติดโคมอ่าเล็กๆน่ารักตัวนี้ไว้นะคะ ให้ความสว่าง ห้องนี้ก็จะมีขนาดประมาณเท่ากันกับห้องนอนชั้นหนึ่งห้องนอนแรกนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้หน้าต่างบานใหญ่ก็จะได้เป็นบานเลื่อนชุดนี้มา โอเค ห้องก็ดูโปร่งเหมือนกันค่ะ ตามไปดูที่ชั้นสองนะคะว่าห้องนอน Master Bedroom จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนของบันไดชั้นสองนะคะก่อนขึ้นบันไดเราก็จะใต้บันไดนะคะ ทางเราก็จะติดตั้ง อันนี้เป็นตู้คอน sumer นะคะ ของระบบไฟสามเฟสค่ะ บ้านหลังนี้ใช้ระบบไฟสามเฟสนะคะ อันนี้เราก็แยกสวิตช์ต่างๆไว้ให้เจ้าของบ้านเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ห้องใต้บันไดนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ค่ะ อันนี้สามารถเก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆไว้ได้นะคะ แล้วก็มาดูที่บันไดค่ะ บันไดบ้านหลังนี้สวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นงานพื้น เอส พี ซี ค่ะ เอส พี ซี ของยี่ห้อของคอตโต้นะคะ ตัวราวนะคะ จะเป็นราวสแตนเลส แล้วก็ top ด้วยมือจับของของไองานคอตโต้นะคะ บันไดลูกตั้งลูกนอนนะคะ อันนี้เจ้าของบ้านก็เลือกสีได้นะคะ เลือกสีเลือกรหัสได้เลยว่าจะใช้เป็นแบบไหนโทนสีไหน แล้วก็สวยมากๆเลยนะ ด้านของโถงบันไดนะคะ ก็เราก็ทำออกแบบฝ้ามาให้เจ้าของบ้านนะคะ ก็จะเป็นฝ้าหลุมแบบกลมๆ เจ้าของบ้านก็เลือกติดตั้งไฟระย้าสวยงามมากๆเลย แล้วก็ได้แสงบันไดนะคะ บานใหญ่เลยนะคะ เป็นหน้าต่าง โอเค ตามทิปขึ้นมาเลย ส่วนชั้นสองนะคะก็จะเป็นงานปูกระเบื้องนะคะ จะยังไม่ใช่งาน เอส พี ซี ค่ะ แต่ว่าใช้ เฉพาะบันไดนะคะที่เป็น เอส พี ซี แล้วก็จะเจอกับหน้าต่างบานเลื่อนบานนี้นะคะ จะทำให้บ้านได้รับแสงธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องเปิดไฟเลย เวลาเราเดินขึ้นลงบันไดก็จะทำให้ บ้านดูโปร่งดูแบบไม่อึดอัดค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ห้องสวยมากๆเลยค่ะ ห้องนี้จะได้ห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เจ้าของบ้านนะคะก็ อาจจะเลือกอนอนติดตั้งหัวเตียงไว้ฝั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็ที่พิเศษมากๆเลยนอกจากตัวฝ้าหลุมนะคะ ก็จะมีระเบียงหน้าบ้านด้วยค่ะ ห้องนี้ เดี๋ยวจิมทิพย์พาทุกคนเปิดออกไประเบียงนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ เราก็ติดตั้งกระเบื้องมาให้เรียบร้อยนะคะ กระเบื้องจะใช้เป็นแบบเนื้อแมทนะคะ ก็คือกันลื่น อย่างดีเลย แล้วก็ตัวราวระเบียงนะคะ อันนี้เราก็จะมองเห็นวิวด้านหน้าถนนนะคะ เห็นวิวในหมู่บ้าน นี่เจ้าของบ้านก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กดัดอิตาลีนะคะ อันนี้ก็เลือกลายได้เหมือนกัน ด้านนอกก็จะมีติดตั้งปลั๊กมาให้นะคะ แล้วก็มีอ่าฟอร์เดนระบายน้ำส่วนห้องนอน master นะคะ ก็มีโซนเล็กๆ มุมนี้ก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำงานได้ แล้วก็มีหน้าต่างมาให้ด้วย ฝั่งฝั่งด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวห้องนี้ก็จะออกเป็นโทนสีขาวดำนะคะ ออก modern จะแตกต่างกับดีไซน์ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ต่างๆ ก็จะเป็นของแบรนด์ American Standard นะคะ แล้วก็ทางทีทีพิเศษแบบมากๆเลยให้เจ้าของบ้านทุกหลังนะคะ ห้องน้ำของเราก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่มาให้เลย หลังนี้เราก็ดีไซน์เป็นบานคู่นะคะ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศมาให้ด้วย อันนี้ก็คือช่วยให้ห้องน้ำแบบระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นค่ะ แล้วก็ไปดูห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ห้องนอนสุดท้ายแล้วห้องนอนที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนของลูกสาวนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องนอนคุณพ่อคุณแม่เลย ว้าว ห้องนี้ก็สวยนะคะ สีผนังนะคะ เจ้าของบ้านก็เลือกได้เลยน้องทิพย์ก็จะมีชาร์ตสีเราก็จะออกแบบสีให้ เจ้าของบ้านก็เลือกว่าจะใช้เป็นสีโทนไหน ผนังเรา skim coat ให้สองรอบนะคะ ก่อนลงรองพื้นแล้วก็ก่อนทาสีจริง สีจริงเราก็ทาให้อีกสองรอบเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีฝ้าหลุมเป็นแบบเดียวกับห้องนอน master นะคะ เจ้าของบ้านติดตั้งแอร์เรียบร้อย แอร์ก็จะสวยงามนะคะ เพราะว่าเราวางระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยไม่ต้องเจาะนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งได้เลย แล้วก็จะได้หน้าต่างมาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะทุกคน ห้องน้ำในตัวก็จะอยู่โซนด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเห็นวิวด้านหลังอีก ไม่ใช่เห็นเฉพาะด้านหน้านะคะ แล้วก็จะรู้ว่าข้างหลังเกิดอะไรขึ้น เพราะเรามีหน้าต่างมาให้ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะออกสไตล์ modern เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับห้องห้องน้ำ master นะคะ โทนเป็นสีดำลายแบบออกลายออกทอง ลายหินอ่อนทองนะคะ อันนี้มี rain shower ติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนี้โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะคะว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ระยะเวลาอะไรเท่าไหร่กันทั้งหมดเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านหลังนี้ค่ะ ภายในทั้งหมดที่น้องทิพย์พาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษมากๆเลย สามล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้น อันนี้คือราคาจริงที่น้องทิพย์เซ็นสัญญาเลยนะคะ หากใครจองภายในสิ้นปีนี้ก็ยังได้ราคาพิเศษอยู่ค่ะ แต่ว่าปีหน้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ โทรหาน้องทิพย์ได้เลย หรือจะทักแชทก็ได้ค่ะ แล้วก็หลังต่อไปน้องทิพย์จะพาทุกคนไปดูบ้านแบบไหน สไตล์ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ลาไปด้วยบ้านสวยๆหลังนี้นะคะ ให้ทุกคนชมบรรยากาศค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย